สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าพี่น้องนะครับผม มาเบิ่งอาการซีเกตพี่น้อง มันเป็นยังไงนะครับ เบิ่งเอาสภาพพี่น้อง คานหน้าหลุดไปแล้วนะครับ นะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ นะครับ ร้อยนะครับ มาเบิ่งนะพี่น้องนะครับ นี่ก็62ครับ ตอนนี้ก็จอดรอเป่ากล่องไปเฮ็ดงานครับ ส่วนได้ยินเสียงนี่เป็นเสียงรถคันนี้ครับ เสียงติดจะเป็นรถนะครับ อีขาวนะครับ ผมเอิ้นอีขาวรถคันนี้ นะครับ <laughs> นี่ก็คัดท้ายครับ ไปกึ่งมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกหมากนะครับ ไปตีไม้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ คือตรงนี้ครับ ตรงนี้มันหลวมนะครับ มื้อนั้นนะครับ นี่นะครับ ขอบอกแต่ผมต่อเข้าไปมันอยู่นี่แล้วนะครับ ต้องเอาคีมล็อกหนีบแล้วก็ตีออกนะครับ นะครับ เดือยหมูบ่หลุดนะครับ เดือยหมูดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันมีปัญหาคือชุดนี้ครับพี่น้อง ใส่ละ ใส่น้อนี่น้อ นี่ครับ ชุดนี้ครับ มันมีปัญหา นะครับ ครับ เห็นบ่นะครับ นะครับ เห็นบ่ครับนี่ ลองปิดล็อกมันหักนะครับ เห็นบ่ ตัวนี้มีเฟี้ยงนะครับ ตัวนี้มีตัวล็อก ตัวนี้บ่มีครับ เห็นบ่ หักเบิดแล้วครับ นี่นะครับ ถ้าสิใส่ ใส่ได้ครับ ใส่ได้ ไถนาได้ แต่ว่าผมบ่เฮ็ด นะครับ เนี่ย นะครับ มันบ่คุ้มค่านะครับ ใส่ไปมันสิลามนะครับ แล้วก็พวกนี้ครับ พวกเฟือง พวกเฟืองดอกจอกนี่ครับ แหวน มันสิมีแหวน ด้านห้องครับ แหวนทองแดงนะครับ ห้อง ใต้ดอกจอกนี่ เพราะว่ามันบางแล้วครับ ผมเบิ่งแล้วมันบางคักแล้ว ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เอามาเปลี่ยน แหวน แต่ว่าเฟืองนี่ดีอยู่ครับ เฟืองนี่ดีอยู่ เฟืองผม เพราะเฟืองผมเพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณ 3 ปี 4 ปีครับ เฟืองชุดนี้นะครับ บ่แพงนะครับ ตัวละ 500 นี่ละ นะครับ ถอดเปลี่ยนให้กันเบิด 2,000 นี่ละ สี่ตัวนี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลักเปลี่ยนแหวนมานำก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ เฟืองตัวนี้ดีนะครับ นี่นะครับ เสียดายอยู่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปได้ 5-6 ปีนะครับ เฟืองดีคักนะครับ พี่น้อง โอ้ยนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เฟืองดีคือเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ กะสิมีฮอยสึกแหน่เล็กๆน้อยๆนี่ครับเนี่ย ก็บ่ใช่ปัญหาเด้ซ้ำนี่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่มันเสียหายหนักคือตรงนี้ครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเฟืองข้างในนี่ครับนี่ นะครับมันจอยแล้วครับมันจอยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ กะบ่แน่ครับ ตัวนี้น่าจะบ่เปลี่ยนดอกนะครับ แต่ว่า ในใจผมก็อยากเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถามว่าใส่ได้บ่ก็ใส่ได้อยู่นี่นะครับ แต่ว่าผมก็บ่อยากใส่มันล่ะนะครับ แต่ผู้ใดมักประหยัดนี่ก็ใส่ได้ครับใส่ได้เลย แต่ว่าผมรอครับมีเงิน นะครับเปลี่ยนยกชุดเทิงเดียหมูนะครับเทิงลูกปืนเดียหมู ใส่ได้เที่ยเดียวครับจบนะครับ บ่ได้เฮ็ดอีกนะครับ5-6 ปี นะครับแน่นอนนะครับนี่ ถ้าเราเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ยาวครับเพราะว่าเฟืองตัวนี้เขาเปลี่ยนใหม่ๆอยู่ นี่นะครับ เห็นบ่นะครับนี่ เฟืองพวกนี้ยังเต็มอยู่เลยนี่นะครับเจ้า เนี่ยนะครับเฟือง นะครับเต็มนะครับทั้งสองทางนะครับ ให้นี่ก็เต็มนะครับ ก็โอเคนะครับผมไม่มีปัญหา นะครับสำหรับชุดข้างในนะครับ เท่ากับที่จะเปลี่ยนแต่หัวตัวนี้นะครับผมกับบ่รู้ราคาคือกัน นะครับเนี่ยมันจะมีน็อตตัวนี้ถอดนะครับเปลี่ยนเฉพาะหัวตัวนี้นะครับ หน้าแป้นตัวนี้นะครับ นี่แหละครับข้อดีของคูโบต้านะครับอะไรมันมีให้เฮาเปลี่ยนเบิดทุกตัวนะครับ เฮาบ่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเครื่องเบิดนะครับ บางคนอาจจะรำคาญตอนไปซื้อนะครับเอาอะไรมันคือแยกส่วนกันน็อต แหวนนะครับแยกกันเบิดนะครับนี่คือข้อดีของคูโบต้าเฮา บ่ได้เสียเฮาก็เปลี่ยนตัวนั้นนะครับ บ่จำเป็นที่จะต้องไปเฮ็ดเบิดนะครับ แล้วก็ปิ้นล็อกตัวนี้ก็กิ้วนะครับ นี่นะครับปิ้นล็อก นะครับกิ้วนะครับ ก็เลยสิเปลี่ยนเทียเดียวนะครับปิ้นล็อก นี่นะครับ นะครับ นี่จะเปลี่ยนเทียเดียวเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มันมีปัญหา นะครับคือจะต้องเฮ็ดเลยนะครับ คือชุดนี้ครับ นี่นะครับ เพลานะครับ อย่าหาเบิ่งกันพี่น้องมันบินอยู่หม้องใดน้อนี่เนาะ เพลาตัวนี้บินนิดนึงนะครับแต่ว่าใส่ได้อยู่ เนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับบินหลายนะครับ นี่นะครับ บินมาคักเลยนะครับ ถ้าสิใส่ต่อใส่ได้ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหานะครับ นี่ก็ตัวละบ่กี่บาทนะครับ เพราะว่าเฟืองตัวนี้เสียเบิดแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ แต่ว่าใส่ได้อยู่เด้นะครับ บ่มีปัญหาอิหยังดอก แต่ว่าหากอยากเปลี่ยนครับพี่น้องอยากเปลี่ยนก็ต้องรอครับ ลูกปืนก็แน่นครับ ลูกปืนตัวนี้ชุดนี้แน่น แต่ลูกปืนตับใหญ่ตับนี่นะครับสองตับนะครับ ที่อยู่กับตัวนี้นะครับเนี่ย อยู่สองทางนะครับ มันหลวมล่ะนะครับหลวมนิดๆนะครับ ไทยสิใส่ตัวได้นะครับใส่ได้อยู่ แต่ว่าประมาณ3 ปีก็จะได้เปลี่ยนนะครับ ถึงลูกละ700 800นะครับเราก็เปลี่ยนไปโหลดนะครับ ผมจบนะครับ ส่วนชุดพวกนี้นะครับ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับโอ้ย ตก <laughs> นะครับ นี่นะครับเบื้องตัวนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่เนาะนะครับบ่มีปัญหานะครับยังนะครับ นะครับบ่มีปัญหานะครับ ผมใส่ได้แน่นอนนะครับผม <laughs> นะครับ นี่แหละนะครับก็มีซ้ำนี่นะครับข้างในนะครับถ้าลูกปืนซุ่มนี้บ่แตกชุดข้างในบ่แตกก็บ่มีปัญหา เฟืองพวกนี้นะครับหาสิกิ้วสิจ้อยเนี่ยกะ เป็นเรื่องปกติของมันนะครับของมันนะครับของใช้งานนะครับผม <laughs> นะครับ นี่แหละครับคืออาการรวมๆของซีเกตนะครับ ทางนี้กะดีๆครับ นี่นะครับไม่มีปัญหานะครับ จุดนี้ แล้วก็ลูกหมากครับเพิ่งไปตีมาครับแหนนอิงติ่งนะครับข้างหนากะไม่มีปัญหานะครับนี่เบื้องตอนเช้าเบื้องขั้นนี้ครับโอ้ยเมียนะครับว่านนี่เลิกประมาณ2 ทุ่มครับทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มนี่แหละนะครับ อยู่หน้านะพี่น้องนะครับว่ามากมุงเดียวนะครับส่วนสิเปิดอันนี้ได้นะครับยามมื้อเช้านี่นะครับเมียนะครับ <laughs> ก็จะเปิดนี่ได้นี่นะครับ เพราะว่ากล่องเขาต้องเป่าซุมือเด้นี่นะครับบ่แม่น M8 หา9หาพ่อที่สิได้นะครับ เป็นกล่องเปียกนะครับ อาทิตย์2 อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือน2 เดือนค่อยได้ถอดมาล้างนะครับ นี่ต้องเฮ็ดซุมือเด้นะครับ เช็คซุมือนะครับ แล้วฝากระโปรงนะครับ พี่น้องเวลาเปิด อย่าไปบิดซ้ายบิดขวานะครับหลุดเลยเด้ครับนี่ ผมหลุดหลายเที่ยแล้วนะครับ ผม <laughs> นะครับสำหรับมื้อนี้ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับมื้อหน้าจะมาพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ